สวัสดีครับกลับมาพบกับ MUAYTHAI superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาโม้เมาส์มอยผลการชกศึก ONE ใหญ่นะครับ ONE เลขท้าย 3 ตัว 168 ที่เดนเวอร์สหรัฐอเมริกานะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 9 ที่ผ่านมานี่เองนะครับแอดมินขอแยกคลิปออกมาเลย คลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องของคู่เอกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับเจอกับซุปเปอร์เล็กล้วนๆก็อย่างที่รู้กันไปแล้วนะครับว่าจบอย่างไร จบไวขนาดไหนและมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมจะมาขยี้ประเด็นสำคัญที่มองเห็นนะครับ เกมการชกเนี่ย จบแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ออกอาวุธกันไม่กี่ดอกก็รู้ผลแล้ว ก็ง่ายต่อการทำรีวิวทำคลิปพูดผลการชกมากๆเลยนะฮะแฮกเกอร์ตี้เปิดตัวออกมาแบบพระเอกลิเกเหมือนเดิมเป๊ะเลย ยกหนึ่งเปิดฉากมาเนี่ยแฮกมีเตะล่าง มีกระแทกแยบทักทายนะครับ แล้วก็ซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็มีขว้างขวามาแต่ว่าไม่โดน กลับกลายเป็นโดนแฮกเกอร์ตี้เนี่ยแหละตบฮุกซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวา ซุปเปอร์เล็กโดนนี่ก็ถอยทันทีนะครับแฮกเกอร์ตี้ก็เข้าไปติดตามผลงานอย่างใกล้ชิด เห็นแล้วหวาดเสียวเลยนะครับ วินาทีดังกล่าวนะครับ คาดเดาว่าซุปเปอร์เล็กโดนแล้วใช่ไหมเรียกได้ว่าเสียวแวบเลย หรือจะเป็นเพียงแค่ overaction นะครับ เป็น acting เล่นละครตบตาว่าเมามึนมีอาการไปงั้นๆก็ไม่ทราบได้ มันอาจจะเป็นแผนขุดบ่อล่อปลานะครับ ให้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยย่ามใจ จากนั้นแฮกเกอร์ตี้ขยับอีกทีนะครับศอกแรกเนี่ยซุปเปอร์เล็กก็พุ่งมาทันทีนะครับไวมากศอกแหลมเปียบเลยนะครับ ทั้งระยะความเร็วองศาละติจูดลองติจูดเนี่ยได้หมดเลยอะปักหมุดกลางหัวกระบาลท่านนายพลอย่างกับแชร์ location ไว้บนนั้นน่ะคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าแฮกเกอร์ตี้มันดูออกไหมถ้าซุปเปอร์เล็กตั้งการ์ดแบบแบมือเนี่ยแบฝ่ามือแบบนี้เนี่ยคือโหมดเตรียมจะปล่อยท่าไม้ตายแล้วนะก็คือใช้ท่าพุ่งศอกหักศอกอะชาร์จเกจพลังเต็มแล้วอะทุกๆไฟต์จะแบบนี้หมดเลยนะ แล้วจากวินาทีนี้นะครับยังยึกยักยึกยักดึงจังหวะรอจังหวะกันอยู่ จากนั้นก็ปล่อยของทั้งคู่ทันทีนะแฮกเกอร์ตี้บวกด้วยหมัดขวานะครับหมัดที่เคยส่งชาวบ้านไปนอนหลายคนแล้วเนี่ยส่วนซุปเปอร์เล็กนี่บวกด้วยดักศอกขวา ถ้าว่าด้วยเรื่องของพื้นที่ที่จะกระทบอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหมัดของแฮกเกอร์ตี้นะครับอาจจะเป็นตำแหน่งกลมๆแต่ศอกของซุปเปอร์เล็กเนี่ยสามารถกินพื้นที่เป็นระยะแนวยาวกว่านะครับถ้าเกิดรวมถึงระยะท่อนแขนช่วงศอก การตัดสินใจนี้ของซุปเปอร์เล็กดีกว่านะครับแล้วก็เหมือนกับจังหวะหนังซามูไรดวลดาบกันน่ะมันต้องมีคนตายสักคนหนึ่งหัวหลุดกระเด็นไม่ก็เรียกได้ว่ากระบาลแยกอะดาบเดียวชักออกมาตัดสินได้เลย หรือเปรียบเสมือนเป่ายิงฉุบอะถ้าซุปเปอร์เล็กปล่อยหมัดท่านี้เหมือนกันนะครับจังหวะแขนก็คงจะคล้องกันนะครับต่อยกันไม่โดน หัวก็หนีหมัดอีกฝ่ายทั้งคู่นะครับแต่ว่าพอดีซุปเปอร์เล็กไม่ได้เป่ายิงฉุบออกแบบเดียวกับแฮกเกอร์ตี้ แล้วคนที่มาเข้าทางตำราพิชัยสงครามเกียรติหมู่เก้าก็คือแฮกเกอร์ตี้เนี่ยแหละศอกซุปเปอร์เล็กเข้าเต็มหัวด้านข้างนะครับเต็มกกหูทำให้น้ำในหูไม่เท่ากันบ้านหมุนติ้วๆไปแล้วแฮกเกอร์ตี้นอนลงไปยังกับจะเล่นซิทอัพอยู่แต่ว่าคงจะพยายามรวบรวมสติให้หายมึน แต่ทว่าไม่ทันนะครับยืนขึ้นมาในกรรมการก็นับไปนับ8นับ9แล้วก็โบกมือยุติไปเลยนะครับดูแล้วอาการไม่พร้อมแฮกเกอร์ตี้ไม่มีโวยวายเลยนะครับว่าลุกทันนะอาจารย์นับจับแพ้เร็วทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจากนั้นอีกแวบเดียวนะครับแฮกเกอร์ตี้ก็ค่อยๆรูดลงไปนั่งคือคงยังมึนเมาอยู่แล้วก็อาจจะบวกกับเศร้าเสียใจเขินอายในคราวเดียวกัน นี่คือพิษสงศอกของซุปเปอร์เล็กที่ผมพูดเอาไว้นะครับในคลิปที่ผ่านมาว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับศอกมาแน่ๆมาแน่นอนมันเป็นใบเบิกทางให้ชกง่ายขึ้นนะครับถ้าทำให้แฮกเกอร์ตี้แตกเมื่อไหร่เนี่ยก็เรียกได้ว่าต่อยได้ง่ายขึ้นนะครับของดีศอกเนี่ยมาแน่นอนแล้วก็เป็นของอันตรายคู่กายของซุปเปอร์เล็กเลย เป็นของแสลงที่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็เหมือนกับทำใจดีสู้เสือไว้ก่อนนั่นแหละ ทำแกล่งทำเก่าว่าร่างกายเนี่ยพร้อมเจอแรงกระแทกนะครับซ้อมมาดีแล้วจังหวะสับศอกนับน็อกด้วยศอกเดียวไม่เหลียวหลังแบบนี้เนี่ยใครจะมองยังไงไม่รู้นะ แต่จากที่แอดมินมองนะครับมองจากภาพช้าหลายรอบเนี่ย ต้องอุทานแบบหนังมนุษย์ต่างดาวบุกโลกเลยแล้วก็อุทานว่านี่มันอะไรวะเนี่ย คือในความธรรมดามันมีความไม่ธรรมดาอยู่นะลองฟังผมต่อนะ จากการวิเคราะห์กายภาพฉากซามูไรดวลดาบกันในท่านี้นะครับจากภาพช้าเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่านี่เป็นการอ่านใจ เป็นการเตรียมดาบนี่มาเพื่อจะปลิดสติสัมปชัญญะของอีกฝ่ายอย่างแท้จริงอะซุปเปอร์เล็กเนี่ยลงทุนกล้าได้กล้าเสียนะครับแบบในคลิปสัมภาษณ์ก่อนเริ่มชกเลย เริ่มที่แฮกเกอร์ตี้ก่อนนะยิงหมัดขวาตรงแบบกะที่เต็มหน้าซุปเปอร์เล็กอะถ้าเกิดไม่หลบโดยที่เขาก็วางแผนเก็บหน้าเก็บตาตัวเองแล้วนะครับโดยการที่จะก้มหน้าไปทางซ้ายติดไซด์ก้อยก้มต่ำลงไป แต่จังหวะท่านี้นะครับซุปเปอร์เล็กเหมือนรู้นะ แล้วก็เป็นการหยั่งรู้แบบวางมา2 step ในจังหวะกัดฟันบวกนี้ด้วย รู้ที่1นะครับรู้ว่าแฮกเกอร์ตี้จะยิงหมัดขวาตรงเข้าใบหน้า ซุปเปอร์เล็กก็ตัดสินใจก้มหลบนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดไม่ก้มเนี่ย วิถีหมัดของแฮกเกอร์ตี้เนี่ยจะเข้าหน้าซุปเปอร์เล็กเต็มๆแล้วเราก็อาจจะเป็นฝ่ายร่วงก่อนด้วยนะครับเพราะว่าหมัดเขาเนี่ยน่าจะมาถึงก่อน แต่รู้หนึ่งเนี่ยอาจจะธรรมดาเกินไป มาเจอรู้สองต่อนะครับอันนี้เด็ดเลย หลบและบวกในคราวเดียวกันเนี่ยเป็นการเดาใจเหมือนรู้นะครับรู้มาแล้วว่าแฮกเกอร์ตี้ถ้าเกิดแลกต่อยเนี่ย จะต้องพุ่งก้มหน้าต่ำๆติดไซด์ก้อยไปทางซ้าย เพื่อที่จะหนีอาวุธซุปเปอร์เล็กนะครับไม่ว่าจะบวกมาด้วยหมัดหรือศอก ซุปเปอร์เล็กเนี่ยอ่านจังหวะนี้เลยนะครับแต่ไม่ได้เตรียมบวกหมัดนะ กลับกลายเป็นว่าได้จังหวะที่จะบวกศอกแบบวิถีทิศทางละติจูดลองติจูดมุมซ้าย cross แทนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดทุกอย่างเนี่ย คมศอกไปดักรอตรงนั้นพอดีเป๊ะ มันเป๊ะแบบไม่น่าที่จะมีหัวของคนแล้วก็ศอกของอีกฝ่ายไปอยู่ตรงนั้นได้อะ แล้วศอกก็ไปรอตรงนั้นเรียบร้อยเลยอะคือถ้าเกิดอ่านไม่ขาดอัจฉริยะไม่รู้มาก2ชั้นแบบนี้นะ มันจะไม่เกิดจังหวะแบบนี้แน่นอนเพราะอะไรหรอลองจินตนาการดูนะครับถ้าแฮกเกอร์ตี้ยิงหมัดขวามาแบบไม่ก้มหน้าก้มตานะฮะ หัวยังตั้งตรงคอตั้งตรงอยู่แบบเนี้ยเหมือนที่ไฟท์ที่ผ่านๆมาเนี่ย ศอกซุปเปอร์เล็กจะโดนแค่ระดับหน้าอกแฮกเกอร์ตี้เท่านั้น ซึ่งมันก็อาจจะไม่ทำให้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยลงไปนับหรือน็อกได้ แต่นี่มันเป็นการหักศอกแบบท่าเจ็บนี้รถปูอัดอะศอกขวางแนวแบบกะให้ขาสะพายแล่งเลยอะเหมือนรู้ว่าหัวแฮกเกอร์ตี้เนี่ยปลายทางสถานีต่อไปจะไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนน่ะ โดยหมัดบวกของแฮกเกอร์ตี้แบบก้มหน้าก้มตาแบบนี้นะครับหมัดบวกแบบวัดดวงเนี่ยแอดมินไปทำการบ้านมาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นในไฟท์ที่เผชิญกับน้องโอนั่นเองนะครับเป็นไฟท์ที่แฮกเกอร์ตี้น็อกน้องโอก็หลับหูหลับตาบวกอย่างนี้เลย คืออย่าหาว่าผมบรรยายเวอร์เลยนะแต่ลองนึกภาพดูละกันถ้าเกิดแฮกเกอร์ตี้ไม่เอี้ยวหัวหลบไปในท่าแบบนี้ เขาจะลงไปชักได้ไหมล่ะ แล้วทำไมศอกซุปเปอร์เล็กไปบรรจบที่ขมับที่กกหูตรงตำแหน่งที่แฮกเกอร์ตี้คิดว่าหัวเขาไปอยู่ตรงนั้นน่าจะปลอดภัยแล้วก็เจ็บตัวน้อยที่สุดอะถ้าศอกดอกนี้ไม่ร่วงนะครับแล้วก็ไม่บรรจบกันแบบนี้เนี่ย ซุปเปอร์เล็กอาจจะใช้ตับนี้ไม่สำเร็จในครั้งต่อไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าแฮกเกอร์ตี้มันจะรู้แล้วว่าซุปเปอร์เล็กนั้นวางศอกดักศอกด้วยมุกแบบนี้ การที่ผมมาขยี้อธิบายจังหวะเล็กน้อยแบบที่ไม่น่าเชื่อแบบนี้นะครับผมมองเห็นแล้วจริงๆนะว่ามันเป็นการสับศอกที่ไม่ธรรมดา มันมีจังหวะมีการอ่านใจแล้วก็มีการเตรียมตัวมาแล้วแน่นอนนะครับว่ามันจะต้องมีแบบนี้แน่ๆคือซุปเปอร์เล็กเนี่ยรู้มากมาเลยอ่ะคือแบบโคตรสุดอ่ะ ซุปเปอร์เล็กนะครับสมองมวยการเตรียมตัวอัจฉริยะสุดๆนะไฟต์นี้ต่อยที่อเมริกาด้วย นี่ต้องได้รับวุฒิปริญญาเอกหรือว่าได้วุฒิด็อกเตอร์กลับมาเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยมี Denver University ให้เทียบวุฒิได้ไหม ซุปเปอร์เล็กก็เรียกได้ว่าคว้าแชมป์ไปแล้วก็ได้โบนัสไปด้วยนะครับ 50,000 เหรียญแล้วก็ศึกครั้งนี้นะครับล่ามภาษาไทยเนี่ยนะคนเดิมครั้งที่แล้วก็ไม่ได้มาละ ความบันเทิงแบบเดิมก็หายไปนะครับก็กลับกลายมาเป็นล่ามคนใหม่ ที่สำเนียงการแปลน้ำเสียง inner อะไรต่างๆเนี่ยนึกว่าล่ามแฝงอวตารเข้าสิงมาเลย ซุปเปอร์เล็กก็กลายเป็นแชมป์แบนตัมเวทมวยไทยไปแล้วนะครับก็ดับเบิลแชมป์เลยนะตอนเนี้ยค่าตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะ up ขึ้นมาตามผลงานอย่างแน่นอน นี่คือปลาหมอคางดำจากบ่อจากคลองฟลายเวทนะครับ ที่ถูกบอสชาตรีเนี่ยนำมาปล่อยในคลองแบนตัมเวทและก็เมื่อเป็นผู้บุกรุกระบบนิเวศแบนตัมเวทแล้วเนี่ยปลาหมอคางดำเมื่อลงคลองใหม่ปั๊บปฏิบัติการยึดคลองหนองน้ำใหม่ก็เริ่มทันที เหยื่อตัวแรกก็คือไอช่อนเผือกจ่าฝูงของคลองนี้เนี่ยแหละโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แต่ก็นั่นแหละเสียแชมป์โลกไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นการปิดประตูปิดโอกาสที่ทำให้แฮกเกอร์ตี้จะได้โอกาสได้3แชมป์3กติกาในคราวเดียวกันไปด้วยคือศึก ONE ก็ไม่ยอมรีบๆจัดนะก็เสียโอกาสไปแล้วล่ะ เมื่อไอช่อนเผือกโดนเก็บโดนแดกไปแล้วนะครับปลาตัวต่อๆไปในบ่อนี้ในคลองนี้ตัวเล็กตัวน้อยตัวที่กำลังโตเช่นนิโคคาริโลเคียมรันนาบติ นาบิลอนานอะไรพวกนี้นะครับได้เสียววาบเสียวจนถึงขีดสุดอ่ะเมื่อแชมป์โลกเปลี่ยนมือ ปฏิกิริยาการเอาชีวิตรอด ความต้องการการจะเอาชนะผู้รุกรานระบบนิเวศตัวใหม่ในแบนตัมเวทของนักมวยแบนตัมเวท ranking ต่างๆ ที่อยู่ที่เดิมเนี่ย การจะเอาชนะปลาปีศาจซุปเปอร์ปลาหมอคางดำตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว เรียกได้ว่าเป็นปลาที่ตายยากเย็นนะครับ แข็งแกร่งไปทั้งตัว มีไฟฟลายเวทก่อนหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เดินทางมาช้าด้วย เวลาปรับตัวก็น้อยก็บ่อยยั่น ใครจะมาชนะเนี่ยยิ่งกว่าทำการบ้านหนักอีกนะ เรียกได้ว่าต้องไปเรียนพิเศษ จะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาไสยศาสตร์การกีฬาอะไรมีอะไรก็งัดมาให้หมดเลย นี่ก็ยังไม่รู้ว่าโอกาสที่ปลาปีศาจตัวนี้จะไปคลองอื่นๆ อย่างคิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทเนี่ย จะเข้าไปงาบแดกแชมป์ของแฮกเกอร์ตี้อีกเส้นหนึ่งเอาให้หมดล้างคอกเนี่ยบอสชาตรีจะอนุมัติไหม รวมไปถึงบอสชาตรีจะเด็ดเดี่ยวในไอเดียตัวเองนะครับที่จะบัญชาการการเคลื่อนพลกองกำลังรถถัง เดินหน้าเข้าสมรภูมิแบนตัมเวทเอาให้เต็มอัตราศึกด้วยไหม ก็จับตาดูกันเลยนะครับแบนตัมเวทเนี่ย กติกามวยไทยก็คงจะเดือดต่อไปนะครับ เดือดแบบต่อเนื่อง จะเป็นศูนย์รวมตัวตึงจุดขายของศึก ONE ไปอีกนานแสนนาน และเมื่อเจ้าของบัลลังก์นะครับ เข็มขัดแชมป์หลุดไปแล้ว อันดับ ranking ใหม่เนี่ยก็จะสั่นสะเทือนตามไปด้วยแน่นอนนะครับแฮกเกอร์ตี้จะหล่นมาเป็นรองอันดับหนึ่งตามแบบที่ศึก ONE เนี่ยให้แชมป์ที่เสียแชมป์เนี่ยหล่นมารองอันดับหนึ่งทุกคราไป นั่นก็จะหมายถึงรองอันดับ 1 2 3 4 5 ในตอนนี้นะครับ อันดับจะหล่นลงไปอย่างน้อยคนละหนึ่งลำดับ เอาล่ะสรุปนะครับ บทสรุปของท่านนายพลโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ จาก Road to Super เล็กก็กลับกลายมาเป็น Road to Super หลับไปแล้ว เส้นทางสู่การนอนหลับอย่างเต็มอิ่ม ก็เป็นบทสรุปด้วยประการฉะนี้นะครับ แล้วซุปเปอร์เล็กก็เป็นแชมป์ดับเบิลแชมป์นะครับ แชมป์2กติกา 2 น้ำหนักแบบไขว้นะครับ นั่นก็คือคิกบ็อกซิ่งฟลายเวทแล้วก็มวยไทยแบนตัมเวท ไฟต์นี้ท่าศอกของเขาเนี่ย เป็นการแสดงมันสมองมวยของซุปเปอร์เล็กออกมาอย่างชัดเจนอย่างแท้จริงอะสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ